น้ำตาดอกไม้ร่วงรอยพระบาท พระนิราศคลาดคล้อยคลัยสวรรค์ ศิลปาชีพทิพประเทืองพไทยพิวัน พระมิ่งขวัญมิ่งแคว้นแผ่นพไทย คู่พระองค์ทรงธรรมทบำเพ็ญ ราชร่มเย็นเป็นสุขทุกยุคสมัย พระมิ่งแม่มาตุคาม อารามอุไร ทรงสถิตประทับในหทัยนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดไม่ได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน และบริษัทในกลุ่ม